ให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคย วันนี้มาอัปเดตหน่อยละกัน หลังจากคลิปที่แล้วเมื่อวานนี้นะ อี พี ที่ แปดสิบแปด นะ เราได้ทำคลิปถอนไปนะ วันนี้มาอัปเดตเลยละกัน ตอนนี้เงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกม Crazy Win นั่นเอง วันนี้มาอัปเดตกันหน่อยสำหรับใครที่สงสัยมันถอนได้จริงไหมพี่ณปัจจุบันเป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะ มันจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะ วันนี้มาอัปเดตให้ละกันนะณปัจจุบันยังสามารถถอนได้ปกติอยู่ เมื่อวานนะครับเราถอนไปอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบหก สตางค์นะ ตอนนี้เงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยผ่าน Player Match สิบ นั่นเอง เกมนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนะทุกคนย้ำนะ ปัจจุบันดูเวลาของ YouTube ให้ดีด้วยนะทุกคนว่าผมลงวันไหนนะ บางคนสงสัย พี่มันยังสามารถถอนได้อยู่หรือเปล่านะ ยังสามารถถอนได้อยู่นะ ณ ลงคลิปนี้นั่นเอง เพราะเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะครับ ก็เปิดไม่นานประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะ ก็อาจจะบินไปแล้วหรือบางแอปก็นานกว่านั้นนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวมาดูสำหรับตัวเกมกันดีกว่านะครับ ผมถอนไปแล้วอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบหก สตางค์ เงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูที่แอป Crazy Win กันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Crazy Win ไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ตอนนี้นะเรามาดูกันดีกว่า หลังจากที่เราได้ทำการถอนไปอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบหก สตางค์นะ ก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราถอนไปเมื่อวานเองนะ ใช้ระยะเวลาไม่นานประมาณ หนึ่ง วันนะ เงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ของเพื่อนๆสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะทุกคนมีทั้งสายฟรีและสายเชิญเพื่อน เกมพวกนี้นะทุกคนอาจจะเน้นไปในส่วนของสายสายเชิญเพื่อนซะส่วนใหญ่นะทุกคนซะส่วนใหญ่นั่นเองนะสำหรับใครที่ทำการเล่นนะก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่า ตอนนี้สำหรับธนบัตรสีเขียวอ่ะทุกคนผมสะสมไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า บาทนะ เดี๋ยวผมทยอยทยอยเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมนะ ด่านที่ แปดสิบสอง ยากมากทุกคนยังไม่ผ่าน <laughs> เล่นตั้งนานยังไม่ผ่านสักทีเห็นไหม ผมเล่นยังไม่ผ่านสักทีเลยโอ้โหพลาดมากๆเลยก็สำหรับใครนะทุกคนที่สงสัยว่าเกมนี้นะปัจจุบัน ยังสามารถถอนได้อยู่ไหมยังสามารถถอนได้ปกติถอนไปเมื่อวานนะช่วงเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบแปดนาทีก็เข้าไปไปที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับใครที่ทำการเล่นก็พิจารณาดูดีๆและกันว่ามันคุ้มสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่านั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆทำการเล่นนะตอนนี้นะครับอีก หนึ่งถึงสอง เดือนถ้าถอนแบบนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมก็อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับสำหรับใครที่ทำการเล่นการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ บาทนะใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงเจ็ด วัน เงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ของเพื่อนๆนะโอเคนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ